สวัสดีค่ะ ทายดวงคนเกิดวันที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คนเกิดวันที่สองในปีนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจำเป็นจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากๆค่ะ เพราะว่าปีเนี่ยยังถือว่าขัดแย้งกับดวงอยู่นะคะ เป็นปีที่คุณอาจจะได้อะไรมายาก หรือไม่ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อะไรอย่างใจนะคะ ถูกกดดันเยอะทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนี่แหละค่ะ อย่าหวังเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะทำอะไรก็ทำไปก่อนแล้วกันนะคะ ตั้งใจทำให้ดีๆค่ะ งานมาช้านะคะ แล้วบางทีเนี่ยมันเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามค่ะ คุณอาจจะต้องทำแล้วทำอีกนะคะ มีงานซ้ำซ้อนเข้ามาไม่ขาดมือเลยทีเดียวค่ะนะคะ อย่าขี้เกียจเป็นอันขาด เพราะว่าคุณเนี่ยจะเจอเจ้านายคอยจ้องจับผิดอยู่ค่ะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยการงานไปได้เรื่อยๆเท่านั้นเอง อาจจะเบื่อหน่ายบ้างนะคะแต่ยังไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานแล้วค่ะ ทำไปก่อนก็แล้วกัน เพราะถ้าคุณลาออกจากงานนะคะ ยังจะไม่ได้งานใหม่ในเร็วๆนี้นะคะ ตลอดทั้งปี สองห้าห้าแปด เนี่ยค่ะ การงานของคุณประจำเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะคะ ส่วนคนที่ทำการค้าค่ะ ถ้าทำงานในด้านสวยๆงามๆยังพอไปได้อยู่นะคะ หรือไม่ก็งานด้านการให้บริการต่างๆเนี่ยค่ะยังถือว่าไปได้เรื่อยๆค่ะ ดีกว่าอาชีพอื่นๆแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณค้าขายอื่นๆ เช่นขายอาหาร ขายของกินของใช้ต่างๆ หรือไม่ก็ขายจำพวกที่มันไม่ได้จำเป็นต่อชีวิตประจำวันอะไรเหล่านี้นะคะ ต้องถือว่ากระท่อนกระแท่นมากทีเดียวค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินทองนะคะ เงินทองในปีนี้ถือว่าขาดมือมากทีเดียว คนเกิดวันที่สองอาจจะต้องวิ่งเต้นกู้ยืมนะคะ หรือไม่ก็กู้เงินธนาคาร ทั้งใช้หนี้เดิมค่ะ และทั้งเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ อย่าสร้างหนี้เพิ่มเป็นอันขาดค่ะ ไม่จำเป็นต้องซื้อรถ ซื้อบ้านอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะผ่อนไม่ได้ มันจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะ ไอ้เงินที่หวังเอาไว้ว่าจะได้อะค่ะ มันอาจจะไม่มาก็ได้นะคะ มันอาจจะพลิกล็อกวิธีแก้อย่างนี้ค่ะ ในปีนี้นะคะ แนะนำเลยว่าไม่ต้องหวังอะไรทั้งนั้น ให้คิดซะเลยว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณคิดว่ามันจะต้องได้แน่ๆเลย สิ้นเดือนนี้จะต้องมีคนให้ มันอาจจะพลิกล็อกไม่ได้ เดี๋ยวจะเสียใจเปล่าๆด้วยค่ะ เงินทองในช่วงปลายปีถึงจะดีนะคะ ปลายปีนี้ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาค่ะ เพราะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเก็บเงินให้ดีๆ อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเป็นอันขาดนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยถ้าหวังว่าจะมีคนให้โดยเสน่หา ขอบอกว่าปีนี้ได้น้อยค่ะนะคะ เพราะจำเป็นต้องลุกขึ้นมาทำมาหาเงินเองบ้างแล้วนะคะ มันถึงจะพอไปได้ค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างคือคุณมีดวงว่าจะมีคนช่วยใช้เงินกันเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ หาเงินเท่าไหร่ไม่ค่อยพอใช้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักคนที่แต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วนะคะปีนี้เราเรียกว่าอกหักช้ำรักค่ะนะคะพูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันเลยนะคะคุณผู้หญิงก็จะรู้สึกทุกข์เศร้าหม่นหมองในเรื่องของความรักคู่ครองคนรักเอาแต่ใจเอาใจออกห่างนะคะถ้าทุกข์เศร้ามานานแล้วปีนี้ก็ยังเป็นจำเป็นจะต้องทุกข์ต่อไปละค่ะเพราะว่าคุณไม่กล้าจะตัดสินใจสักทีหนึ่งว่าจะเอายังไงกันแน่จะเลิกดีไหมหรือว่าจะลุยเลยอะไรต่างๆเนี่ยนะคะแต่ปีนี้ก็ต้องใจเย็นๆอยู่แล้วค่ะในเรื่องของความรักยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะคนที่เพิ่งคบหากันเริ่มเป็นแฟนกันแต่ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรนะคะมากที่สุดในปีนี้ที่จะได้ก็คือการอยู่ด้วยกันเฉยๆนะคะมีความรักลึกซึ้งกันเกิดขึ้นสุขบ้างทุกข์บ้างอะไรเหล่านี้นะคะแต่ไม่มีดวงแต่งงานค่ะนะคะใครที่แพลนเอาไว้ว่าจะต้องแต่งงานในปีนี้มันอาจจะมีดวงต้องเลื่อนออกไปอีกด้วยเหตุผลบางอย่างอย่างเช่นพ่อแม่บางฝ่ายป่วยหรือมีงานด่วนเข้ามาอะไรต่างๆนี่แหละนะคะถ้าไม่ได้จำเป็นนะก็เลื่อนออกไปก่อนก็ได้หรือถ้าจำเป็นแล้วก็แนะนำว่าให้จัดงานเล็กๆนะคะส่วนวัยรุ่นวัยเรียนค่ะทั้งผู้หญิงและผู้ชายในปีนี้ถ้าคุณเกิดวันที่สองอาจารย์ต้องเตือนเลยนะคุณผู้หญิงเนี่ยต้อง safe sex ดีๆนะคะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะมีท้องป่องขึ้นมาได้ด้วยนะคะท้องในวัยเรียนท้องในการไม่พร้อมอะไรเงี้ยจะมีปัญหามากทีเดียวผู้ชายก็เหมือนกันค่ะต้องรู้จักป้องกันนะคะไม่อย่างนั้นอาจจะตัดอนาคตได้เลยทีเดียวนะคะ ในปีนี้การงานการเงินความรักของชาวเลขสองเนี่ยต้องถือว่าไม่ค่อยดีอาจารย์แนะนำให้ทำบุญเยอะๆนะคะถ้ามีโอกาสและมีเวลาต้องหาเวลาไปปฏิบัติธรรมที่วัดค่ะนะคะไปถือศีลนั่งสมาธิสักสามวันเจ็ดวันได้จะยิ่งดีมากทีเดียวแล้วก็แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษและเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะสีที่จะเสริมดวงคนเกิดวันที่สองค่ะได้แก่สีครีมสีเหลืองนะคะและก็หลากสีสันค่ะ ใช้เลยเป็นสีแฟนซีอะไรเหล่านี้นะคะก็จะเหมาะกับดวงชะตามากทีเดียวในปีนี้เนื่องจากว่าดวงมันขัดแย้งกับปีนะคะอาจารย์แนะนำเลยว่าต้องไปไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะนะคะและการให้ชีวิตคนอื่นให้ชีวิตสัตว์อะไรเหล่านี้นะคะจะเสริมดวงที่ติดขัดอยู่ได้มากทีเดียวและถ้าใครรู้สึกว่าการงานติดขัดมากๆนะคะอาจารย์แนะนำเลยชาวเลขสองต้องไปขัดห้องน้ำวัดค่ะจะดีมากทีเดียวนะคะขัดมากมันหลุดออกไปมากเนี่ยนะคะชีวิตที่ติดขัดอยู่มันก็จะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะหินสีที่จะเสริมดวงในปีนี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องความรักเนี่ยอาจารย์แนะนำเลยว่าต้องใส่หิน moonstone ค่ะนะคะ moonstone เนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะมีความแวววาวอยู่ในเนื้อ แต่ถ้ามีคู่แล้วนะคะ และก็ไม่ค่อยเข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่องเลยในปีนี้มันร้อนรุ่มเหลือเกินเนี่ยนะคะ อาจารย์แนะนำให้หาหิน moonstone ค่ะ มาร้อยรวมกันกับหินโรโดโคลไซต์นะคะ ร้อยรวมกันแบบที่อาจารย์ใส่อยู่เนี่ยนะคะ สวมใส่ติดตัวไว้จะเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมือก็ได้ค่ะนะคะ มันจะทำให้ตัวเองดีขึ้น อารมณ์จิตใจเราดีมีความสุขขึ้น พูดคุยกับคู่ครองคนรักก็เข้าใจนะคะ ต่อให้ชาวเลขสองเป็นผู้หญิงที่มันจะมีความรู้สึกว่าอ่อนหวานอ่อนไหวขี้โกรธขี้งอนงอแงไปบ้างเนี่ยนะคะ ผู้ชายก็จะเข้าใจความเป็นผู้หญิงของเรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินทองและการงานนะคะ เงินทองและการงานในปีนี้ของชาวเลขสองมันรวมอยู่ด้วยกัน ดังนั้นอาจารย์แนะนำเลยว่าให้สวมใส่หินอาเกตนะคะอาเกตเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะคะ หินอาเกตเนี่ยจะเสริมในเรื่องเรียกเงินเรียกทองให้ได้ และทำให้การงานของคุณดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ลูกน้องบริวารก็จงรักภักดีได้ด้วยสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ และไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามหินอาเกตสำหรับชาวเลขสองในปีนี้เนี่ยจะเสริมดวงทั้งการงานและการเงินให้เจริญก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตามถ้าคุณเกิดวันที่สองแล้วเกิดในปีฉลู ปีมะโรง ปีมะแม และปีจอนะคะ สี่ปีนี้จะยิ่งชงมากยิ่งขึ้นค่ะ จากดวงที่ว่าแย่ๆร้ายๆอยู่แล้ว มันจะแย่มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นชาวเลขสองถ้าเกิดในปีฉลูมะโรง มะแม และก็ปีจอจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ อาจารย์แนะนำนะคะ ให้สวมใส่หินที่ชื่อว่าสามทหารเสือค่ะ เพราะว่าหินสามทหารเสือเนี่ยเป็นหินที่มีพลังอานุภาพมากทีเดียวนะคะ เป็นหินที่เขาเชื่อกันว่าแก้ดวงตกนะคะ หนุนดวงชะตาของเราให้ดีขึ้น ใครก็ตามดวงตก ดวงไม่ดีชีวิตย่ำแย่มานานเนี่ยนะคะ สวมใส่หินสามทหารเสือแล้วดวงจะดีมากยิ่งขึ้น แต่ส่วนชาวเลขสองและก็ยังต้องเกิดในปีฉลูมะโรงมะแมจอเนี่ยเราถือว่าเป็นปีชงมากนะคะ เพราะฉะนั้นปีสองห้าห้าแปดค่ะขาดจะไม่ได้เลยคุณจำเป็นจะต้องสวมใส่หินชื่อว่าสามฐานเสือติดตัวเอาไว้นะคะ มันจะได้ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัว เรื่องร้ายก็จะได้กลายเป็นดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าถ้ามันหนักนักมันก็จะได้ทุเลาเบาบางลงไปได้นั่นเองค่ะ ขออวยพรให้ชาวเลขสองทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขมีชีวิตที่ดีเจริญรุ่งเรืองและสุขภาพแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ สนใจหินสีนะคะ อาจารย์แนะนำเลยว่าเชิญมาชมได้ที่ร้านของอาจารย์เองค่ะ ร้านสโตนบีลีเวอร์นะคะ ซอยนาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ค่ะ